ซึ่งแล้วน้ำใจสาวออกฟอร์ด
<laughs>
ที่โอซาสละเวลาพาแท็กเนี่ยมาซื้อเสื้อทีมฟุตบอลขอบคุณมากเลยนะ
ยินดีค่ะ Okay, so what are you going to get on your shirt?
ชื่ออะไรดีเหรอแท็กก็สงสัยอยู่ระหว่างคริสเตียโนโรนัลแท็กก็ใช้ได้หรือจะเป็นเวนลูแท็กคิดดูแล้วเนี่ยแท็กคิดดูแล้วนะชื่อสองอะไรเวนเวนเนี่ยน่าจะเหมาะกับแท็กมากกว่า
Hmm. Sorry. ทำไม <laughs> หมดตรงไหน
เพราะว่ามันเข้ากับแท็กไงมันเป็นสไตล์ไม่เข้าใจมันเป็น feeling ไม่เข้าใจหรอกแต่ปัญหาของแท็กเนี่ยคือชื่อทีมเลย
ใช่ไม่เข้าใจ อ๋อ
ชื่อทีมตั้งว่าอะไรดีเนี่ยโรซี่ลองแบบ
อ
เสนอแนะหน่อยื
มคิดไม่ออก
คิดไม่ออก
ใช่
อ๋อละรู้ละต้องมาพร้อมกับคอนเซปต์ทีมแท็ก
โอเค
ชื่อทีมแท็กควรจะเป็น Park the Bus
Sorry, what? ทำไมต้องเลือกคำนี้ มันแปลกว่าจอดรถเมล์มันเกี่ยวกับ ฟุตบอลหรือเปล่ามันไม่เกี่ยว
เกี่ยว มันเกี่ยวมันเป็นสำนวนทางฟุตบอลเพราะว่าทีมของแท็กเนี่ยเป็นทีมตั้งรับ
เกี่ยว
100% อุดแบบจริงจังมันเลยสำนวนว่าเหมือนคล้ายๆกับจอดรถเมล์เนี่ยขวางทางเอาไว้
โรซี่หายใจไม่ออก
ทำไมอ่ะ
ทำไม เพราะว่าทางรู้จักสำนวนอังกฤษไม่ต้องสอนให้
คร่ำหวอดในวงการฟุตบอลมากว่า 19 ปี
อืม
ดูเกือบทุกแมตช์เนี่ยที่ตาโหลนี่เพราะว่าดูบอล
อืม <laughs>
ตาโหลว่าดูบอลทำไมแท็กจะไม่รู้เบื่อคนไม่รู้เรื่องฟุตบอลเนี่ยไปเลือกเสื้อผ้าต่อดีกว่า
ไม่ใช่ โรซี่สอนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลดีกว่า
ทำไมรู้เรื่องฟุตบอลด้วยอ่ะ
เพราะว่าโรซี่เกิดที่ไหน
ประเทศอังกฤษ
ถูกต้องหมายถึงว่าคนอังกฤษทุกคนต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอล
โอ้โห
เป็นความรักของเรา
อย่างนั้นทดสอบความรักของโรซี่หน่อยดีกว่า
<laughs>
<laughs> อ้าวถ้าเจ๋งจริงนะ ออฟไซด์อ่ะมันแปลว่าอะไร
โอเค offside ก็แปลว่าล้ำหน้า
ล้ำหน้าหน้าล่ำมากเลย
ล้ำหน้า
ล้ำหน้า
อ้าวพูดผิดเหรอ
ล้ำหน้า
ล้ำหน้า ขอบคุณค่ะ
สมแล้วเป็น Oxford Girl ถ้าสมมติเนี่ยทีมเราเนี่ยเล่นสไตล์แบบตั้งรับแล้วสวนกลับภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Counter attack.
Angel of Football
Angel of football.
ไม่ธรรมดาเลย Counter
<laughs>
Attack คำต่อไปไม่มีทางรู้หรอกถ้าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิงมา
Okay.
กำลังจะเข้าประตูแล้วถึงเส้นแล้วนะแต่เราสามารถสกัดมันมาได้เนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
We say goal line clearance.
เทพธิดาแห่งวงการฟุตบอล
ใช่ถูกต้อง
ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยสุดยอดเลยอะ
Yeah. Okay, so I've got a word for you. Booking. Booking แปลว่าอะไร
Booking ก็คือการแจกใบเหลืองใบแดงเพื่อตักเตือนนักฟุตบอล
ถูก ถูกต้อง อย่างเช่น
เขาจะเป่าปิ๊ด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 โอเคใบเหลืองโอเคยังขาดอยู่พอดี
แล้วก็ใบแด
โอเคเนี่ย
ง
อยากได้ใบแดง
โอเคโอเคโอเค
โอเค โอ้ ได้ทั้งใบเหลืองใบแดงเลย และนี่นะครับคือคำศัพท์จากรายการ Hello English ติดตามรายการของเราด้วยนะครับ
Hello English.
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ให้คนอื่นได้ชมกันเยอะๆเลยนะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณด้วยร้านสวยๆร้านแห่งนี้
Yeah.
ร้านไลโนนะครับ ที่สวนหลวง 3 ย่าน ซอยจุฬา 12 ครับ วันนี้แท็กและโรซี่เนี่ยต้องไปสกรีนเสื้อแล้ว See you next time นะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรดีอะ มนรักป้าแช่มอย่างเงี้ยไหมแบบเท่ๆอะไรเงี้ย